สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเดือนตุลาคม 2567 ซึ่งก็จะมีครึ่งเดือนแรกจะมีดาว2ดวงขยับนะคะ ขยับไปเจอเรื่องอะไรเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟังก่อนแล้วค่อยไปแบ่งเป็นการเงินการงานความรักให้ฟังเนาะ ก็ต้องบอกว่าดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะคะเข้าไปสู่ภพเรือนปุตตะก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของการเขาเรียกว่าเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆหรือเกิดปัญหาอะไรต่างๆเพราะว่า เจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เวลาที่ดาวโคจรเข้าสู่เรือนอริแสดงว่าเจ้าชะตากำลังดำเนินไปหรือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหา นะหรือบางคนก็เหมือนกับว่าออกไปค้ำประกันหรือทำอะไรต่างๆให้คนอื่นน่ะ นะคะกระดุมพระอริมันเป็นเรื่องของการค้ำประกันหนี้ได้ด้วยในกรณีที่มัน ไม่ใช่หนี้สินของเรานะคะ ดังนั้นมันก็จะมีทั้งไปเป็นผู้ค้ำประกันหรือไปเกี่ยวพันกับหนี้ของคนอื่นหรือจังหวะนี้กำลังมีเรื่องของการ กู้ยืมเงินก่อนหน้านี้กู้ไม่ได้แต่ช่วงระยะเวลานี้ก็จะมีโอกาสนะคะเพราะว่า ดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์เนี่ยคู่กันมันจะเกิดความรื่นไหล และดาวมันจะอยู่ในช่วงที่เป็นอุดมเกณฑ์ในช่วงของเป็นการเป็นดาวจรเพราะฉะนั้นเกิดความอุดมสมบูรณ์ในอริคืออะไรอุดมสมบูรณ์ในเรื่องหนี้กู้หนี้ได้หรือจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้การทำงานหรือการทำอะไรระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่ามีกำลังมีแรง มีผลสำเร็จนะคะเพราะว่าตานุรักษ์อยู่ในเรือนอริเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าตาเนี่ยต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวกระดุมพระอยู่ในเรือนอริสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือช่วงระยะเวลาเนี้ยเจ้าตาบางท่านมีเรื่องของการได้รับดอกเบี้ยออกเงินกู้หรือให้กู้หรือติดตามหนี้แต่เจ้าตาบางท่านต้องระมัดระวังการไปค้ำประกัน นะคะหรือการไปออกตัวรับแทนใคร นะหรือการที่แบบว่าให้คนมาเช่าบ้านอยู่หรืออะไรแล้วก็ เขาก็มีปัญหาหรือติดค้างหรือมีปัญหากับเจ้าชะตาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณไปอยู่ในจุดที่ขัดแย้งเหมือนกันคือเรื่องต้องระวัง แล้วระยะเวลาในใจอ่อน นะคะช่วยเหลือผู้คนเก็บเงินไม่อยู่นะคะที่สำคัญระยะเวลานี้ ช่วยเหลือคนอื่นเอาเข้ามาอยู่ในบ้านระวังมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญา นะเขามีปัญหามาหรือเปล่าเขาเป็นหนี้อะไรมาหรือเปล่าหรือ ให้ระวังการถูกขโมยทรัพย์สินนะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยลักษณะของดาวแบบนี้ดีขึ้นแต่ยังไม่ดีสุดนะยังไม่ค่อยชัดเจนแต่ถ้าเรื่องของการกู้ยืมหรือเรื่องของการลงทุนก็จะต้องบอกว่าก็มีจังหวะของการทำได้นะการใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาและราศี พฤษภ ยังเป็นการใช้จ่ายเงินที่แอดว่ามันหมดไป กับเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะ เรื่องของตัวเองก็มีเพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภเนี่ยแอดว่าช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องเก็บเงินเก็บทองนะคะไม่งั้นจะมีปัญหาในเรื่องการเงินในครอบครัวแล้วก็มีปัญหากับคนที่เป็นลูกน้องคนที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณแต่ด้วยดาวพระพุธเนี่ยโคจรเป็นอริกับดวงชะตาแล้วมีลักษณะที่เป็นคู่เขาเรียกว่าคู่ธาตุน้ำนะก็ย่อมส่งผลให้เจ้าตาเนี่ยสามารถขจัดปัญหาหรือจัดการเรื่องอะไรต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ไปได้มากดี นะคะประกอบกับพระศุกร์เนี่ย เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นเกษตรแม้ว่าจะอยู่ในเรือนอริก็ตามพระศุกร์ก็จะช่วยขจัดปัญหาที่พระพุธนำมานะคะ ก็ ต้องเรียกว่ามันก็เป็นเกณฑ์นะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ เป็นอริกับดวงชะตาแต่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นเจ้าตาจะทำอะไรก็ตามในระยะเวลาเนี้ย ก็จะได้รับการสนับสนุนนะคะเพราะว่าพุธเป็นอุดมเกณฑ์พระศุกร์เป็นเกษตรนะก็จะเกิดการได้รับการสนับสนุนได้รับการยกย่องเรื่องที่มันมีปัญหาก็แก้ไขกันไปตามกำลังประสบปัญหาก็เป็นเรื่องปกติ แต่สุดท้ายมันจะแก้ไขปัญหาแล้วจัดการไปได้ช่วงระยะเวลานี้ก็ ในเรื่องของการงานของเจ้าตาอาจจะต้อง มันเป็นช่วงจังหวะของการได้โชคลาภความสำเร็จจากงานเสี่ยงหรืองานที่ต้องระวังไว้หน่อยมันอาจจะไม่ถูกกฎหมายหรืออะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนลาภะในลักษณะที่เป็นพระราหูนะคะแล้วเล็งกับดาวพระอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุบางครั้งโชคลาภความสำเร็จอาจจะมาจากถูกหวย หวยใต้ดินหวยอะไรที่มันไม่ถูกกฎหมายหรือการเสี่ยง ที่มันไม่ถูกกฎหมายเท่าไหร่อะนะคะแต่ต้องระวังด้วยนะเพราะว่าดาว8กับดาว1เล็งกันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับการที่แบบเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยหรือเอามาพูดคุยแบบ เวลามีเงินมีทองแล้วก็อวดอย่างเงี้ย แล้วถ้าอวดในแบบที่ตัวเองน่ะ ไม่ได้ทำถูกกฎหมายระวังนะคะจะเกิดการชำระบิลกันทีหลังเนาะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์ได้ไหมมีเกณฑ์ได้มีเกณฑ์ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากเรื่องของการทางผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าราหูเนี่ยมันยังอยู่ในเรือนลาภะอยู่ นะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีตำแหน่งที่จะไปในทิศทางที่ ส่งผลให้เจ้าชะตา ไปในทางแย่ ราหูในเรือนลาภะเนี่ย ถ้าเจ้าชะตาไม่เกิดวันศุกร์แอดว่าคุณยังมีเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ แล้วก็มีเรื่องของการงานพวกงานอบายมุขงานสิ่งเสพติดงานสิ่งเสี่ยงนะ แล้วก็มีผลกำไรงอกเงยในเรื่องอื่นๆนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเกิดวันศุกร์เนี่ยมันก็จะบั่นทอนโชคลาภและความสำเร็จของคุณไป ในส่วนของดาวพระเกตในเรือนปัตตานีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ พอเข้ามาพระเกตจะเข้ามาในวันที่ 9 ตุลาคมนะคะ พอเข้าสู่ภพเรือนปัตตานีเนี่ยถ้าไม่มีคู่มันจะไปเจออารมณ์ปิ๊งปังพูดคุยอะไรกับใครบางคนในระยะเวลานี้ด้วยความถูกใจและถูกชะตา นะคะ แต่ถ้าเกิดมีคู่ครองคนรักแล้วระยะเวลานี้ระวังการปะทะกัน มีปากมีเสียงกันแล้วก็เบื่อหน่ายในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่บอกว่าไม่เห็นจะปิ๊งจะปังกับใครเลยในระยะเวลานี้นะคะ จะไปทำอะไรก็ตามอ่านให้ละเอียดรอบคอบนะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยอยู่ในลักษณะเป็นคู่ศัตรูในเรือนกระดุมพระ ระวังจะเสียเปรียบในการไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ เจ้าชะตาพระเกศในเรือนปัตตานีเนี่ยพระเกศเล็งรักนะ พระเกศเล็งรักก็คือระวัง ช่วงระยะเวลานี้อาจจะพบเจองูหรือพบเจอแบบ สัตว์มีเขี้ยวมีงาต้องระวังหน่อยนะ พระเกศแต่ส่วนมากจะเป็นงูแหละนะคะ เดี๋ยวขับรถไปเจอตรงนั้นตรงนี้และระยะเวลานี้ฝนตกไง แต่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะเจอบ่อยหน่อยเพราะว่าพระเกศเล็งนะคะ พระเกศเล็งอยู่ในระยะเวลานี้สำหรับบางคนที่บอกว่ามีคู่อยู่แล้วไม่ทะเลาะกันเลย ถือว่าคุณกำลังพบเจอคู่ครองที่มาจากอดีตชาติล่ะ รักษากันไว้ให้ดีสำหรับบางท่านเจอกันแล้วถูกชะตา แล้วมีนิสัยเหมือนกันชอบไปทำบุญชอบไปไหว้พระชอบนั่งสมาธิเจอกันในวัดเนี่ย แอดบอกได้เลยว่าคุณเจอคู่ครองที่เป็นคู่บุญ นะคะ ลองคบหากันดู เพราะว่าเกตเนี่ยมันก็แค่จรมา แต่ถ้าเกิดคุณมีดาวพื้นดวงเป็นพระเกตอยู่ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของดาวพื้นดวงก็ต้องบอกว่าเนี่ยแหละ เป็นคนที่มีบุญหรือมีคู่บุญตามมาจากอดีตชาติ แต่สำหรับเจ้าชะตาก็จะเป็นช่วงระยะเวลาเดือน2เดือนที่พระเกตเข้านะคะ ทีนี้เราไปพูดกันในเรื่องของการเงินการงาน ความรักและสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเดือนตุลาคมกันดีกว่านะคะ ก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า พฤษภเนี่ยในเรื่องตัวตน ดาวประจำตัวของคุณก็คือตกอยู่ในเรือนอริไม่กลัวใครอยู่แล้วระยะเวลานี้นะคะ พูดมั่นใจเชื่อมั่นในตัวเอง นะคะ แล้วก็เป็นบุคคลที่ ถ้าเป็นนักการเมืองระยะเวลานี้ก็สะสมชื่อเสียงช่วยเหลือคนอื่นไม่กลัวศัตรูนะคะ จะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลจะเป็นสัตวแพทย์จะเป็นแผนกบริการอะไรก็ตาม ก็ถือว่ารุ่งเรืองอยู่นะ เพราะมันเป็นเกษตรในเรือนนี้แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าศัตรูก็เยอะนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานน่ะ ดาว ศุภะอยู่ในเรือนการงานก็คือผู้ใหญ่เนี่ยไปเป็นแบ็คอยู่ข้างหลัง ผู้ใหญ่ของคุณอาจจะเกษียณไปหรืออยู่ไกลไปหรือไม่ได้ช่วยเหลือกันอะไรในระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ เพราะว่าสุภกรรมะในลักษณะถอยหลังไง นะคะ มันก็เลยมีโอกาสได้ว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาพัดพลากจากค่ะ พัดพลากจากเป็นจากตายจากผู้ใหญ่ที่คุณให้ความเคารพนับถือหรือเขาหมดอำนาจไป นะคะ ถ้าเขาจะช่วยเหลือเขาก็จะช่วยเหลือแบบไม่เปิดเผย หรือระยะเวลานี้คุณชอบทำงานแบบปิดทองหลังพระ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง ไม่อยากให้ใครมารู้มาเห็น จะไปบริจาคอะไรก็ไปบอกเขาไว้ว่าไม่ต้องออกชื่อเสียงเรียงนามประมาณนั้น นะคะ ในเรื่องของความก้าวหน้าในการงานน่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องบอกว่า เจ้าชะตาเนี่ย จังหวะเนี้ย จะทำอะไรก็ตามอ่ะ มักจะอาศัยแรงความรู้ความสามารถของตัวเอง ก็เหมือนอย่างแอดบอกไงว่าสุภาถอยหลังในเรื่องกรรมะคือมันหวังพึ่งคนอื่นไม่ได้ในระยะเวลานี้เจ้าชะตาต้องทำเอง แล้วถึงจะเกิดชื่อเสียงนะคะ เอาเรียกว่าประคับประคองชื่อเสียงก่อนหน้านี้ดีกว่า แล้วก็รอให้พระเสาร์เนี่ยเดินหน้านะคะ ในลักษณะในเดือนพฤศจิกายน ช่วงระยะเวลานี้ให้ประคับประคองให้ดีอย่าให้เกิดความเสื่อมนะคะ ลาภปุตตะคือเกิดความเสื่อมในชื่อเสียงมีคนโจมตีอยู่เหมือนกัน นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ช่วงระยะเวลานี้ดาวการเงินนะคะ หรือว่าดาวพระพุธของคุณเนี่ย เขาอยู่2ตำแหน่งก่อนหน้านี้1ถึง5เนี่ยเขาอยู่ในเดือน ในเรือนอาริไอในเรือนปุตตะ เป็นมหาอุดนะคะ แล้วเป็นเกษตราธิบดี แล้วพอวันที่6ถึงวันที่15เนี่ย เขาอยู่ในเรือนอารินะคะ มีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุน้ำ เพราะฉะนั้นการเงินของเจ้าชะตาเนี่ย มีเกณฑ์ว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาขัดแย้งนู่นนี่นั่นอะไร การเงินค่อนข้างวุ่นวายใช่ไหมก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มันจะมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าเก็บเงินได้ไหม เก็บเงินได้ถ้าคุณไม่เอาไปช่วยคนอื่นหรือไปค้ำประกัน ช่วงระยะเวลานี้โชคลาภทางการเงิน ต้องบอกว่า มีโอกาส นะคะ มีโอกาส โชคลาภทางการเงินก้อนใหญ่ก็มีโอกาสเข้ามาอยู่นะคะ ก็ได้จากเลขรถเลขบ้านหรือได้จากการที่คุณไปลงทุนอะไรต่างๆนะคะ เจ้าชะตาช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความรัก ความรักนี่ต้องบอกว่า ดาวพระเกตเข้าสู่ภพเรือนปัตตานิเล็งดวงชะตาเจ้าชะตาเจอกับพระฤหัสถอยหลังเจอกับมฤตยูถอยหลัง ต้องบอกว่าช่วงนี้ต้องคุยกันมากขึ้น พูดกันมากขึ้น เพราะว่ามันระหองระแหง คุยกันไม่รู้เรื่องไปคนละทิศละทาง ตัวเจ้าชะตาเองก็ หงุดหงิดวุ่นวายใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจ บางทีทะเลาะกับเพื่อนกลับมาทะเลาะกับสามี ทะเลาะกับภรรยา ทะเลาะกับคู่สมรสต่อ นะคะ หรือบางทีคู่ครองคนรักระยะเวลานี้เขาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเขาจะต้องเดินทางทำงานตลอดเวลา แล้วการงานมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ส่วนคุณก็มีพระเกศ คุณก็มีพระเกศเล็ง คุณก็เหนื่อย คุณก็ยาก คุณก็ลำบาก ส่วนเขามีพระฤหัสและมฤตยูที่กำลังถอยเล็ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ให้เวลากัน ให้ที่ว่างระหว่างกันนะคะตอนนี้ไม่อยากเห็นหน้ากัน ไม่อยากเห็นเงากัน อย่าเพิ่งไปพูดกัน นะคะ แต่มันจะขยับดีขึ้นแหละ ใจเย็นๆ เพราะช่วงนี้ดาว3ดวงเลยถอยหลังนะ แอดบอกเลยว่าลำบากทุกลัคนาราศี แต่คุณมาฟังเมื่อคุณกำหนดทิศทางว่าเฮ้ยชีวิตมันจะลำบากอะ่ะ เราก็ต้องมีแบบ อะไรที่เป็นหลักประกันว่าเราจะเดินทางทิศใด เราจะ มีวิธีคิดและวิธีจัดการชีวิตอย่างไร นะคะ รู้ดาวเพื่อกำหนดดวงชะตานะคะ ส่วนคนยังไม่มีคู่เนี่ย แอดต้องบอกว่าคนไม่มีคู่เนี่ย คนถูกใจเข้ามาเยอะนะ ทั้งคนอายุน้อยกว่า ทั้งลูกน้อง ทั้งผู้ใหญ่ แต่ส่วนมากจะเป็นเด็กๆนะคะ จะเป็นเด็กๆ แล้วก็บางทีเป็นชาวต่างชาติ ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา นะ มีโอกาสเข้ามาถูกใจ แต่ว่าจะคุยกันไปได้ขนาดไหนเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของชาวลัคนาและราศีพฤษภจะเป็นช่วงกึ่งกลางลำตัว นะคะ ก็สำหรับสตรีก็จะเป็นเรื่องของมดลูกรังไข่ ปวดท้องเมนนะคะ กระดูกก้นกบ ช่องท้อง อาหารเป็นพิษ แล้วก็พระพุธก็จะเป็นหูตาคอ ลมหายใจอะค่ะ ทั้งหมดอะหลอดลมอักเสบนะ การเจรจาก็ยังถึงแม้จะรื่นไหล อาจจะเป็นเรื่องของการพูดไปเรื่อย แล้วคน ไม่เชื่อ เจ้าตาต้องระวังการสัญญาอะไรในระยะเวลานี้ที่สัญญาไปแล้วต้องทำให้ได้ นะคะ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นลมปากเปล่า มีปัญหา ในเรื่องของการรับปากนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังด้วย แม้ว่าจะมาพูดในหัวข้อของสุขภาพก็ตาม นะคะ แล้วก็ ให้ขยันออกกำลังกายเนาะ ช่วงระยะเวลานี้จิตใจก็ ถ้าปฏิบัติได้นะคะ นั่งสมาธิสวดมนต์หรือทำจิตใจให้สงบหรือไปในที่โล่งกว้าง หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวคุณจะสบายขึ้น นะ ลัคนาราศีพฤษภนี่ก็เป็นครึ่งเดือนแรกของคุณนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการ support กัน สมัครสมาชิกช่องส่ง Super Thanks และแชร์คลิปให้แอดมิน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ